สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ไร่สวนผสมมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบทำสวนทำไร่ทำการเกษตรนะครับ ผมที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number สี่ร้อยหกสิบ ครับ ขายที่ดินติดถนนลาดยาง สวนผสม สวนผลไม้ สวนไผ่หวานครับผม ด้านในที่ดินจะมีผลหมากรากไม้หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อไร่ครับผม สำหรับทางสาธารณะด้านหน้าที่ดินแปลงนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางกว้าง แปด เมตรนะครับ แล้วก็จะลงจากถนนเส้นหลักเป็นถนนสี่เลนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลักทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับ ด้านในก็จะมีหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้าน มีบ้านเรือนอยู่ด้านในนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ด้านหน้าที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ทิศเหนือกว้าง สองร้อยสิบเก้า เมตร ทิศใต้กว้าง สองร้อยแปดสิบห้า เมตรครับ ทิศตะวันออกกว้าง ห้าสิบห้า เมตร และทางทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ด เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า เมตรครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ บริเวณด้านในแปลงที่ดินจะเป็นสวนผลไม้สวนผสมนะครับ ด้านในก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวนะครับผม ต้นไม้ก็จะมีต้นไผ่หวานนะครับ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว มะขามเทศ มะขามหวาน หรือว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูครับ บริเวณต้นกล้วยจะอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับผม ที่ดินแปลงนี้มีต้นไม้มากมายเลยทีเดียวครับ และจะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ อยู่ทางทิศใต้ครับผม บ่อน้ำขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบ อยากทำสวนผสม อยากทำการเกษตรทำสวนทำไร่ต่อนะครับ ก็สามารถมาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วก็ปรับปรุงได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ไม่ต้องปรับปรุงอะไรมากเลยครับ แค่ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ล้อมรั้วที่ดินแปลงนี้ก็จะสวยมากๆเลยครับ ส่วนบริเวณตรงนี้จะเป็นด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่นะครับ เจ้าของที่ได้ปลูกต้นไผ่หวานนะครับ เรียงรายเป็นแนวอย่างสวยงามเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ ก็สามารถเจาะน้ำจืดไว้ทำการเกษตรไว้รดน้ำต้นไม้ได้ด้วยครับผม สำหรับถ้าท่านใดครับที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากมาชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ location นะครับจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็ไปอ่านรายละเอียด หรือว่าจะกด location มาดูแปลงที่ดินก่อนก็ได้ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนสี่เลน ใกล้หมู่บ้านเจริญผล ใกล้วัดเจริญผล โรงเรียนเจริญผล ร้านค้า ร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน ร้านกาแฟ รีสอร์ทเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างตัวเมืองพระทองคำ ตลาดนัด ตลาดสด โลตัส เซเว่น ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลนะครับ เพียงแค่ เจ็ดถึงเก้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างตัวเมืองโคราชเพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ เดินทางตามถนนสี่เลนเส้นนี้ครับ วิ่งเข้าในตัวเมืองโคราชได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ที่ตั้งที่ดินบ้านเจริญผล ตำบลมาบกาด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ